ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับ วันนี้อร่อยกับบอยนำสูตรอร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำสองเมนูด้วยกันครับ ทั้งสองเมนูในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นการใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันเลย ก็คือมีส่วนผสมของกาแฟและส่วนผสมของชานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรานำมา ทำเป็นสองแบบสองไอเดียให้เพื่อนๆได้นำไปลอง ใช้กันดูไปปรับใช้นะครับ โดยเฉพาะใครที่เปิดร้านนะครับ มีหน้าร้านแล้วอยากจะเพิ่มเมนูใหม่ๆเข้าไป หรือใครที่อยากจะลองชงลองทำกินเองที่บ้านนะครับสำหรับวัตถุดิบวันนี้เนี่ยเรียกว่าหาได้ง่ายมากแล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเต็งหนึ่งนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายในท้องตลาดแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสำหรับใครที่เปิดร้านน้ำนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าวันนี้เห็นมีเครื่องทำกาแฟด้วย แล้วมีเมนูกาแฟนะครับ จริงๆวันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องทำเลยครับ เพราะว่าผมมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนกาแฟสดได้นะครับ รสชาติก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ครับสำหรับสองเมนูในวันนี้นะครับ ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าไทยทีม็อคค่านะครับ หรือว่าม็อคค่าชาไทยนั่นเอง ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็คือม็อคค่าชานมเหนียวครับ ไปชมกันเลยครับผม สำหรับเมนูแรกที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูชาไทยม็อคค่าครับ ซึ่งจะมีสองส่วนผสมสอง layer ด้วยกันนะครับ ในฝั่งของ layer แรกนะครับ หรือว่าชั้นแรกเนี่ยเราจะนำไปราดไว้ด้านบนของเครื่องดื่มนะครับ ก็คือ layer ของม็อคค่านั่นเองครับ ม็อคค่าก็จะประกอบไปด้วยกาแฟและโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตนะครับ วันนี้เราจะใช้ส่วนผสมกาแฟที่เป็นโรบัสต้าคาราเมลของเต็งหนึ่งนั่นเองครับโรบัสต้าคาราเมลนะครับจะให้ความหวานกลมกล่อมแล้วก็ความหอมของกาแฟที่ชัดเจนครับ นำมาผสมกับผงโกโก้นะครับ อีกส่วนผสมที่เป็น ฝั่งของชาไทย เราจะใช้น้ำชาที่เราสกัดมาหรือว่าเราใช้ถุงชงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือว่าใครที่ มีสูตรชาไทยของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำสูตรนั้นมาประยุกต์ได้เลยสำหรับวันนี้เราจะใช้ชาไทยนะครับ แล้วก็ไทยทีไซรัปหรือว่าไซรัปชาไทยของเต็งหนึ่งนะครับ มีนมข้นหวาน มีนมผงสำเร็จรูปเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้ความหอมมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้นมสดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ในส่วนผสมแรกนี้นะครับ เราจะใช้น้ำร้อน สามสิบ มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นครับเราจะตักผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายครับ เมื่อผงโกโก้ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่เต็งหนึ่งโรบัสต้าคาราเมลลงไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับโรบัสต้าคาราเมลเนี่ยจะให้ความหวานกลมกล่อม แล้วก็มีกลิ่นหอมของกาแฟนะครับ มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมนี้ไว้แล้วไปทำส่วนผสมของชาไทยกันครับ ในส่วนผสมของชาไทยนะครับ เราจะใช้น้ำชาที่สกัดออกมาแล้วในปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ อย่างที่บอก ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องทำกาแฟสดก็สามารถสกัดชาออกมาได้เลย ผมใช้ผงชา สิบห้ากรัม สกัดน้ำชาออกมาให้ได้ เก้าสิบ มิลลิลิตรครับ หรือว่าถ้าใครมีถุงกรองก็ใช้ถุงกรองได้เลยนะครับ เมื่อได้น้ำชาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่ผง นมมิลกี้ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครับผงมิลกี้ก็จะเพิ่มความหอมความมัน แล้วก็กลิ่นความหอมของนมสดคนให้เข้ากันเลย จากนั้นตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ เต็งหนึ่งไทยทีไซรัปนะครับ หรือว่า ไซรัปชาไทยของเต็งหนึ่งอีก สิบ มิลลิลิตรครับ ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นของชาไทยให้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็เติมความหวานลงไปอีกเล็กน้อย แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมใดๆเพิ่มเติมนะครับ แค่ใช้ตัวไซรัปตัวนี้ก็ได้รสชาติหวาน แล้วก็กลิ่นของชาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วครับ ตามด้วยนมสดอีก ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ ทีนี้เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งชาไทยแล้วก็ทั้งม็อคค่านะครับ เราก็จะนำมาใส่แก้วรวมกันได้เลยนะครับ เริ่มจากการตกแต่งแก้วก่อน อย่างที่บอกครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมของกาแฟนะครับ เราก็จะใช้โรบัสต้าคาราเมลแต่งแก้วแบบนี้นะครับ มากน้อยก็ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย แล้วเราก็ใส่ชาไทยลงไปชั้นล่างเลย จากนั้นใส่น้ำแข็งลงไปครับ แล้วเราจะค่อยๆราดตัวส่วนผสมม็อคค่าลงไปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไทยทีม็อคค่าหรือว่าชาไทยม็อคค่านั่นเองครับ มาดูวัตถุดิบหลักที่เราใช้ในวันนี้ก่อนนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะ สำหรับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่เราทำตัวชาไทยนมเหนียวหรือว่าทำเป็นซอสชาไทยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราจะทำเป็นเมนูม็อคค่านั่นเองครับ ในส่วนที่เป็นนมเหนียวชาไทยนะครับ ซึ่งเราจะเตรียมไว้ก่อนก็คือ มีไซรัปชาไทยเต็งหนึ่งนะครับ มีนมข้นจืด นมข้นหวาน แล้วก็เต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ ตัวนี้เป็นครีมนมผงที่ให้รสชาติหอมมันเหมือนกับนมสดจริงๆเลยนะครับ ถ้าเรานำไปทำเป็นตัวนมเหนียวหรือว่าซอสชาไทยเนี่ยก็จะให้ texture ที่ค่อนข้างข้นและหนืดขึ้น เรามาดูฝั่งของม็อคค่าบ้างครับ เราจะใช้โรบัสต้าคาราเมลนะครับ ซึ่งตัวนี้มีความข้นหนืดพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็มีกลิ่นกาแฟที่ค่อนข้างหอมนะครับ มีนมข้นหวาน โกโก้ กาแฟผงสำเร็จรูปและนมสด ในฝั่งม็อคค่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเครื่องทำกาแฟสดอยู่แล้วสามารถสกัดกาแฟจากเครื่องชงกาแฟได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีนะครับ ก็ใช้ผงกาแฟ สำเร็จรูปได้เลยครับ เรามาเตรียมส่วนผสมแรกกันก่อนนะครับ ก็คือส่วนผสมของตัวชาไทยนั่นเองนะครับ เราจะใช้นมผงมิลกี้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ ให้เพื่อนๆตักมาแบบนี้เลยนะ นะครับ พอดีพอดีช้อนแบบนี้นะครับ สาม ช้อน จากนั้นนะครับใส่ไซรัปชาไทยลงไป สิบห้า มิลลิลิตรครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันก่อนครับ เวลาคนเนี่ยก็จะเป็น เป็นก้อนๆนะครับ จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตกใจ คนไปเรื่อยๆครับ พอผง มิลกี้นะครับ รวมตัวกับชาไทยเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันอาจจะยังเป็นก้อนๆเม็ดๆอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ให้เราใส่ นมข้นหวานตามลงไปได้เลย ก็จะช่วยทำให้คนได้ง่ายขึ้น ครับ จากนั้นตามด้วยนมข้นจืด สิบ มิลลิลิตรนะครับ คนให้เข้ากันได้เลยครับ ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีความ ข้นหนืดพอสมควรนะครับ ก็จะไม่เหนียวมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ในแก้วน้ำแข็งก็จะเป็นลวดลายเป็นชั้น แล้วก็ดื่มง่ายครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็พักส่วนผสมของนมเหนียวชาไทยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาทำส่วนผสมของกาแฟม็อคค่ากันครับ ส่วนผสมของกาแฟม็อคค่านะครับ เราเตรียมน้ำร้อนไว้ สี่สิบ มิลลิลิตรครับ จากนั้นเราจะใส่ผงกาแฟสำเร็จรูปเข้าไป ตัวนี้ความเข้มเราสามารถเลือกได้นะครับ ประมาณ หนึ่ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้ผมใช้ที่ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวกาแฟจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปตัดกับความหวานของนมข้นแล้วก็ไซรัปนะครับ จากนั้นครับตามด้วยผงโกโก้อีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นะครับ คนให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ ส่วนใครที่มีเครื่องชงกาแฟสดนะครับ เราก็สามารถสกัดกาแฟลงไปได้เลย โดยใช้กาแฟ double shot นะครับ สกัดกาแฟออกมาให้ได้น้ำกาแฟอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะใส่นมข้นหวานตามลงไป นมข้นหวานเราใช้ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าส่วนผสมของเราก่อนหน้านี้สองอย่างเนี้ยค่อนข้างมีรสชาติขมเลยทีเดียว เอาละครับ ส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโรบัสต้าคาราเมลครับ ตัวนี้จะชูกลิ่นความหอมของกาแฟให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานไปในตัวด้วย เราจะใช้อยู่ที่ สิบ มิลลิลิตรนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองนะ เพราะว่าเดี๋ยว สักครู่นะครับในแก้วเนี่ยเราก็จะมีการบีบซอสโรบัสต้าคาราเมลเข้าไปด้วย นะครับ คนให้ละลายเข้ากันดีแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นครับ ให้เรานำแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ มาบีบซอสตกแต่งแก้วได้เลย บีบซอสตกแต่งแก้วนะครับ จะบีบเป็นลวดลายยังไงก็ได้นะ ประมาณหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ส่วนผสมแรกลงไปเลย แบบนี้ จากนั้นตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้วเลยครับ ตามด้วยนมสด อีกสองออนซ์นะครับ ค่อยๆเทลงไปเลยนะ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ชั้นของม็อคค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือ ตัวชาไทยที่เราเตรียมไว้ครับ ราดลงไปแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ สีสันน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นลวดลายของกาแฟนมแล้วก็ชาไทยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสองเมนูง่ายๆที่ผมนำมาแนะนำให้ได้ลองทำกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าใครที่นำสูตรไปลองทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรต่อไปรอติดตามกันได้เลย อย่าลืมกด subscribe นะครับ อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ